ฝนตกตั้งแต่ ตีสี่พี่น้องครับ เพิ่ง เอียนจังหน่อย ที่นี่ก็พากันออกจากบ้านแล้วครับออกจากบ้าน เพื่อจะไป งานคอนเสิร์ตนะครับงานคอนเสิร์ต ก็อยู่บ่ไกลหรอกพี่น้องแต่ว่างานเขาเจ้าเริ่มแต่เช้าครับอยู่อำเภอโนนสะอาดนี่ละ ฝากอุดรไปจังน้อยนี่ละพี่น้องครับ
น้ำห้วยก็ขึ้นเลยเด้
เออ
ปลาก็ขึ้นได้แบบ สาเฮาบ่เต็มวิติทิศ
ขับมาจังไปเบิ่งสา ที่ขุดไว้ นัก ลืมกวางเขาวะทีลืมกวางเขาวะที
สวัสดีครับ เรื่องเขา
อ่า บักละ
น้ำขึ้นเลย
เราลืมกวางข้าวเราจะไม่ตายแก่แดเหรอลูก
ว่าโอ้ มันเอา
โอ้
ฮะ
แหมาบ้านเอาป่า
ลืม เอาลืมแต่ข้าวบ่อยน่ะ
เหรอ
ทำให้
อู้เบิ่งปลาเบิ่งปลาเบิ่ง
เราหิว
เออ
ปลาเต้น
ข้าวอยู่ตอนเที่ยงน่ะเราก็หิวอดตาย
เออ เออมันไม่อดตายหรอก
ทำไม
อ่าพี่ยักษ์เขาลืมกล่องข้าวน้องเฮงเขาก็บอกว่าจะตายแก่แดจะอดตายน่ะ เพราะว่าที่งานมันมีแต่โรงทานไง
ก็อดตายเถอะ
มันมีแต่โรงทานทีนี้เราก็จะไปกินโรงทานแล้วใช่ไหมล่ะ แต่น้อยคนก็ยกสลุงเด้ป่ะที่นี่ <laughs>
เท่านั้นในปลาบ่
เออว่าหันได้ปลาพี่น้องครับแยกกล้องไปว่าท่าน ว่าจับท้ายยาก ฮะเจอแล้วเหรอกล่องข้าวนะ
โอ้ อะไรนั่งนานเนี่ยฮะมาดู
ฮะ อืมไหนโชว์ดูสิ
โอ้ยไม่บอกท่านตอนแรกล่ะ
บักล่า
เอ อ
<laughs> บักล่า
ทำไมไม่บอกท่านทีแรก
โชว์หน่อยสิ ท่านนายก
ฮะฮะฮะมาดู
ท่านนายก
เออ
โชว์กล่องข้าวดูสิ
ฮะ
โชว์กล่องข้าวหน่อยเร็ว
ไม่ได้
จับกล่องข้าวโชว์หน่อยแล้วให้ท่านนายกท่านโชว์
นี่นี่นี่ โอ้ย นี่แม่
ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
บอกเล่าได้บ่ละ
โอ้ยอะไรกันนั่งนานเนี่ยทำไมไม่บอกนายยกที่แรกเลย
เออเจ้าเว่าเล่าได้บ่
บอก
ฮะ <laughs> บ่โอ้ยเนาะเพิ่นเว้าเล่าบ่ได้พี่น้อง ออกถนนนี่แหละพี่น้องมาทิ้นพุ่น เอา บัง พุ่น มุ่งออกจากอำเภอสะไครสู่จังหวัดอุดรธานี ตอนนี้เราไม่ตายแล้วเพราะเราเจอ
กองข้าวไง
กล่องข้าวแล้วนะครับ เมื่อกี้นี่ท่านนายกอบต ท่านก็เอ้ยไม่ใช่ ท่านนายกอารัฐมนตรีเทศมนตรีท่านก็ตกใจ
อะไร
กลัวจะตายเจ๊แดไม่มีข้าวจะกินกลางทางนะครับแต่ก็ อย่างว่าแหละมันไม่มีที่ขายหรอกเพราะตอนนี้ฝนก็ตกมาแห้งแล้ว เอาคลิปไว้สักนี้ครับพี่น้องครับอืม เมื่อน้ำฝนมาเยือน ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สดชื่นสดใสพี่น้องครับอืมชาวไร่ชาวนาก็จะได้ลงไร่ลงหน้ากันบางหันผมกับไทยอ่า รถไถนะครับเป็นไถหน้า สงสัยเฮี้ยนข้างๆกันนะครับ เพิ่นก็สิจ้างดำมือนี้ละพี่น้องครับดำหน้ามือนี้เขาเจ้าจ้างกันสี่ร้อยเด้ ว่าสิพากันดำแล้วล่ะ ไปงานคอนเสิร์ตสิคุ้มบ่เลยตัดสินใจไปคอนเสิร์ตก็ได้ไปมันสิเสียงานครับ อ่าจิตใจเราไม่ปกติแต่เราก็ยังไปได้เหมือนเดิมใช่ไหมครับคุณทศเทพคุณครูครับ
ครับ
วันนี้ไม่สอนพิเศษใช่ไหมครับ
ไม่รอครับ
เออเออโอเคครับไปแล้วพี่น้องมาเด้อบริษัทไปมวนน้ำกันครับงานบวงสรวง พญานาคที่อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีครับ